เมื่อท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเทพโพธิวิเทศ หัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลได้นำคณะสงฆ์และญาติมิตรได้ลงไปช่วยพี่น้องในประเทศเนปาล ด้วยการจาริกไป อย่างที่เป็นพุทธประสงค์ที่สุด
พระธรรมทูตเราเป็นหน่วยงาน เข้าถึงมวลชนโดยสายศาสนาที่ ไม่ต้อง รออะไรให้เป็นเรื่องของการพึ่งตนเองเอาความบริสุทธิ์ใจเนี่ยเป็นหลักพระที่ลงไปในพื้นที่ขณะนี้ ก็ได้รับรายงานมาโดยตลอดไปเรื่องของปัจจัยสี่เป็นหลัก อาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคอาหารเนี่ยเราลงไปหุงไปต้มเหมือนกับ คุณหมอเนี่ยไป ตั้งโรงพยาบาลชั่วคราว รักษาคน ทางเราก็ไป ตั้งเสมือนหนึ่งโรงพยาบาลรักษาความหิว อันนี้ลงไปถึงที่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็แจกเป็นข้าวสารเป็นอาหารแห้ง เป็นข้าวสารอาหารแห้งเต็นท์ แล้วก็ผ้าใบ แล้วก็ลงไปส่ง ในระบบยาปฏิชีวนะที่เราแจกได้ที่ส่วนหนึ่งไปให้คุณหมอตรวจ รักษาอีกส่วนหนึ่งพระก็ ใส่ย่ามไป <laughs> ใส่ย่ามไปก็ปวดหัวตัวร้อนแล้วก็มี ซาร่ามีทิฟฟี่มีอะไรจะมีอะไรเนี่ยแจกได้ก่อนเลยอันนั้นถึงมวลชน แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เอาไป เหมือนปลอบใจทำขวัญ สวดมนต์ให้ฟัง นำพาไหว้พระ อันนี้เป็นเรื่องของ psychotherapy คือจิตวิทยาบำบัด
มีความสุขเล็กๆในใจฉัน